สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับครับพี่น้องครับ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับ ผมอาจจะบ่ได้มีคลิปนะครับ อาจจะบ่ได้ลงคลิป เออ เสียดาย เสียใจอยู่นะครับ ผมไปงานนะครับ ผมติดธุระ เออ นะครับ ติดธุระจำเป็นนะครับ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับผม อ่า แต่ว่าสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ โอ้ ถ้าบอสโจพูดถึงขนาดนี้นะครับ ผมก็ว่า ผมก็ว่ามีคำสิเว้าแล้วครับ ปฏิเสธบ่ได้นะครับ กับทิ้งสิ่งที่สิเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นความจริงนะครับ ถ้ามันเป็นความจริงเหมือนที่แกพูดนะถ้าเป็นจริงเหมือนที่แกบอกนะครับ <coughs> เราว่าเราสิตอนครับ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวเนาะ เราว่าเราสิตอนทำนะครับ อืม สำหรับผู้ชายครับ ผู้ใดบ่แชร์ให้เราหมู่ในเฟซเราเราว่านะครับ สำหรับผู้หญิงครับ เออ เราสิให้มดแดงกัดหู เพราะฉะนั้นก็กัดแฮน อืม แฮนหมายที่หมายความว่ามือนะ อืม มื้อนี้เนาะพี่น้อง เก้าโมงนะครับ ผมก็บ่มีหยังสิเว้าหลายดอก ก็ในฐานะที่เฮาเป็น เอฟ ซี ล่ะครับเนาะ แล้วผมก็เสียดายอยู่นะครับ ผมอาจจะบ่ได้มานั่งเว้าคลิปกับช่วงเวลาที่ปล่อยเพลงในทุกๆคลิปของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ที่ผ่านมาผมก็สินั่งเว้าอยู่ตลอดนะครับ อืม ถ้ามีไผปล่อยเพลงเนาะผมก็สิมาอัปเดตต่างๆนะครับ แต่ว่านี่เพลงระดับหัวหน้าวงเนาะ เอ่อ บอสโจจังซี้ แล้วก็ผมก็เป็น เอฟ ซี เลา แต่ว่าว่างปึ๊บผมก็สินำคือกันนะครับ อืม ผมก็สินำคือกัน อัปเดตกันส่วนใหญ่สิอัปเดตกันในทางเฟซนะพี่น้องเด้อนะครับ แค่เฟซส่วนตัวผม เพราะว่าคาดว่าน่าจะไม่มีเน็ตนะครับ ที่ผมจะไป อ่า เฮ็ดงานในมื้อนี้เลยนะครับนะ ประมาณสองมื้อเสาร์อาทิตย์ครับ เออ มื้ออื่นก็สิโผล่มาแหน่ตอนบ่ายๆนะครับ ในเสร็จภารกิจนะครับ บอสโจแล้วบอกว่ามือนี่นะครับเพื่อนเพื่อนในเฟซนะ เอฟ ซี พ่อโจ เอฟ ซี ลูกสาว เอฟ ซี สาวน้อยแล้วว่าหมู่ในเฟซ เออไผลืมแช่นะครับไผบ่แช่ เพลงหักน้องได้สองเมาแล้วว่านะครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับสิจับมาตอนตอนหรำอืมแต่เป็นผู้หญิงครับสิจับมาผูกใส่ต้นไม้ให้มดแดงกัดหู <laughs> กัดหูตอนนั้นเราบอกตัว H ไหมเออตัวย่อตัว H ผู้ใดเห็นโพลนี่นะครับผมก็นั่งหัวว่าว่าทางคิดได้เนี่ยโอ้ยพ่อใหญ่โจแม่เออสามร้อยคอมเมนต์ไหม สี่พันถือใจไหมสี่สิบแช่ไหม เออเอาที่ล่ะนะครับตามนั้นมันนะอย่าหาว่าใจร้ายแล้วกันพะนะ โอ้ยนะครับ มันก็ ลั่นไปตามแผนงานเนาะตาม แบบแผนที่ เราคิดไว้ล่ะครับพี่น้องครับเออ ของพ่อโจปล่อยแล้วเพลงแรก นะครับโปรเจกต์นี้มีอยู่สองเพลงเดี๋ยวเพลงสองเราจะสิปล่อยอีก นะครับแล้วก็เป็น ต่อไปนี่สิเป็นของน้องอุ๋งอิงครับ ก็พ่อโจเนี่ยถาทาง ผู้บริหารของกังนัมนะครับเพิ่นสิแจ้งมาว่าสิปล่อยช่วงใดนะครับเพราะว่าอันนั้นมันคือเป็นเพลงใช้สำหรับ กังนัมคลินิกเลยนะครับเขาเจ้าสิเบิ่งช่วงเวลาที่มีโปรโมชั่นอีหยังแน่น่าจะจัดโปรโมชั่นอะไรยังไงนะครับเบื้องเบื้องต้นตอนนี้มีโปรโมชั่นแรกออกมาแล้วเนาะโปรอุ๋งอิงอ่ะ อ่านะครับพ่อแม่พี่น้องอู้สนับสนุนมีแก้วพร้อมแก้วงามงาม นะครับแก้วงามแห้งนะครับผู้ใดสั่งแล้วนะครับแก้วเป็นจังใดสุดยอดผมว่างามเด้ อ่านะครับผมว่างามนะต่อไปนี้ว้ายผมบ่อยากพลาด นะครับ อีหล่าสิมีอีหยัง ให้พี่น้องเซอร์ไพรส์แน่นะครับ แล้วก็ เพลงของอัน ผู้บ่าวคนแรกอีก นะครับของผู้บ่าวคนแรกอีกก็อยู่ในแผนงานแล้วนะครับบอโจบอกขึ้นมาได้อยู่ในแผนงานแล้วฉะนั้นกะใกล้แล้วแหละ นะครับใกล้แล้วนะเออได้ยินจากปากเราเด้นะครับผมจึงจึงนำมาเว้าคือได้ยินจากปากแกแล้ว อ่า เราเว้าสู่สาธารณะนั่นก็คือเว้าในตามคลิปต่างๆผมเบิ่งแล้วผมมาเว้าสู่ฟังนะครับแล้วก็เราเว้า ในสิ่งที่ผมควรสิเว้าจังซี่เฮาก็จะมาเว้ากันนะครับอืมมันจังสิมีความสุขนะครับจะบ่ได้ไปแสวงหา ลึกจนแบบเกินขอบเขตนะครับเป็นทุกข์แก่เจ้าของซื่อๆแล้วก็ไปคิดนำมันนี่โอ้ยยามใดโอ้จังซั่นโอ้จังซี่นะครับมันบ่มีความสุขนะพี่น้องครับจังไดก็อย่าลืมนะพี่น้องเก้าโมงนะครับ ชมเชียร์แชร์นะครับคนร้องบ่บันไดอาศัย เอ็ม วี ม่วน เบิ่งเราเว้าแม่เออโอ้ยไปที่ตนเราอยู่นะครับเราเฮ็ดเต็มที่แหละครับ สำหรับคำว่านักร้อง คนแสดง เอ็ม วี คนคิดโปรเจกต์ นะครับ อ่า แถมแล้วก็เป็น เอ เอฟ ซี เจ้าของ อืมยิ่งกว่า เอ เอฟ ซี ธรรมดาก็ เอ เอฟ ซี เจ้าของใช่ไหม ก็เอิ้นว่าทั้งโปรโมทเพลงไหม ทั้งโปรโมททั้งร้องทั้งแสดง เอ็ม วี ทั้งคนคิดโปรเจกต์โอ้ แน่นอนอีหลีหัวเรานี่จะเขียดยังอยู่บ่แน่นอนครับเราบ่นอนเมื่อสิปล่อยเพลง ประมาณ แปดแสน โพสต์แล้วตอนนี้ นะครับอ่า มื้อนี้ ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัด ขอนแก่น <coughs> ทำการแสดงที่จังหวัดขอนแก่นแม่นบ่เพราะว่าเห็นเสียงมันเบาได้ผมเบิ่งก่อน สี หน้าแตกเออ แล้วก็มื้อนี้อย่าลืม ไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับมื้อนี้อยู่อยู่เกาะกลางบ้านผือครับแม่นอีหลีครับตำบลพลับครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้ไผไปบ่ได้มีลำเพลินออนไลน์ครับลำเพลินออนไลน์รอบนี้นะครับสามมื้อ สามมื้อเป็นโลครับบ่ค่อยแพงหรอก สามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหนึ่งละเป็นการต้อนรับนะครับ เปิดโตพี่มอดครับคำมอดพรคุณเดชก็ยังเป็นทางการนะครับเฮาสิได้เบิ่งตลกออกมาในรูปแบบใดนะครับคันแนมกลับลงไปข้างหลังนั่นโอ้โหถือว่าเยี่ยมมากนะครับสำหรับคำมอดพรคุณเดชนะครับผู้ที่มากด้วยความสามารถไม่ใช่แค่ ตลกเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นศิลปินนักร้องเสียงดีเลยทีเดียวนี่เบ้าให้ก็นักจัดรายการตัวนี้ผมไหม แล้วก็ โชว์พ่อโจ ใหม่โชว์น้องอุ๋งอิงใหม่อ่าจัดโชว์ขึ้นมาใหม่โชว์เปิดตัวนะครับของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับคล้ายๆคล้ายๆว่าเป็นการซ้อมเปิดวง นี่ลักษณะผมอันนี้คือผมมองนะคล้ายกับเป็นการซ้อมเปิดวงกันเลยทีเดียวเนาะโอเคพี่น้องครับอย่าลืมผู้ใดขันบ่อยากถือมดกัดหูหรือ <laughs> นะครับบ่อยากถือตอน เก้าโมงเช้าครับ อ่าหากน้องได้สองเมาทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อัปเดตกันเรื่อยๆเป็นกำลังใจกันครับเป็นกำลังใจนะครับ